นี่ครับ ใส่เปลือกไข่ ใส่เยอะเลยครับ ใส่อยู่เป็นระยะเวลาติดต่อกัน เป็นหลายเดือนเป็นปีๆแล้วครับ บางจุด ที่เป็นแผลแบบนี้นะครับ เกิดจากการที่ มีหนอนครับ หนอนเจาะลำต้น เราก็ใช้วิธี ปาด หาตัวหนอนจนเจอ กำจัดมัน แผลมันก็สมานขึ้นเองครับ นี่ครับ ถ้าเจออะไรที่เจาะลำต้นไม่แน่ใจเนี่ยปาดเลยครับ ไม่แน่ใจว่ามันเป็นอะไรเนี่ยปาดไว้ก่อนครับ ปลอดภัยไว้ก่อน นี่ครับ3 ปี 4 เดือนแล้วครับ